สวัสดีค่ะ Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองเซลตังเมค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับเมย์และแคมเปญดีๆรถแลกเงินสบายแคชนะคะ วันนี้มีเงื่อนไขอะไรกันบ้าง มาฟังกันเลยค่ะสำหรับรถแลกเงินสบายแคชนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ยังผ่อนอยู่ก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องมีเล่มโอนทะเบียนนะคะ ลูกค้าทำได้เลยนะคะ อีกอย่างค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะได้ยื่นยอดจัดได้สูงสุดถึง 90%นะคะ เรารับรถทุกค่ายนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda นะคะ Toyota นะคะ Isuzu Mazda หรือทุกค่ายอะค่ะ สามารถที่จะลองเช็คยอดจัดกับเราก่อนได้นะคะ รับรถปี09ขึ้นไปในระหว่างนี้ ลูกค้าสามารถที่จะทำได้ทั้งเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือใช้ชื่อเดิมได้นะคะ ย้ายจากไฟแนนซ์เดิมนะคะ มาเป็นไฟแนนซ์ใหม่ เรามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้ามากสูงสุดถึง 5 ไฟแนนซ์กันเลยทีเดียว ลูกค้าสงสัยว่าติดแบ็คลิสต์ล่ะ สามารถทำรายการได้ไหม ปรึกษากันก่อนได้ค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าอยู่นะ อาจจะมีการจ่ายล่าช้าติดบัตรนะคะ ขอแค่คุยกันก่อนนะคะ โทรสอบถามเมย์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละ3ใบเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญเลยยื่นเอกสารไม่ผ่านไม่มีค่าใช้จ่าย กลัวไม่ผ่านโทรมาค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำของลูกค้าอยู่นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 72 เดือนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ผ่อนสบายๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.50 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ เรามีบริการเซ็นเอกสารนอกสถานที่ให้ลูกค้าด้วย รับจัดไฟแนนซ์เอง ซื้อขายกันเองนะคะ ให้ซัมมิตดูแลค่าบริการดำเนินการถูกมากๆนะคะ อยากมีเงินเพียงแค่มีรถนะคะ นึกถึงเซลล์ตังเมค่ะ รถแลกเงินสบายแคชนะคะ โทรเข้ามาค่ะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ